สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันด้วยในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube นะ แล้วก็ขอขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ได้ที่ลิงก์ Top Comment ได้เลยนะครับนะโอเค ฝากกันด้วยนะครับ ทั้งสามลิงก์เลย มากันที่เรื่องแรกนะครับ เป็นบทสัมภาษณ์ของแดนนี่บลินนะครับ ซึ่งเป็นตำนานแข้งของอาแจ็กซ์แล้วก็ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ เป็นพ่อของเดนนี่บลินนั่นแหละ ซึ่งเป็นอดีตแข้งของแมนยูเรานะครับ ก็ได้มีการออกมาวิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับการทำทีมที่เน้นเกมรุกของโอเลกุนนาร์โซชาที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ ที่เขาทำให้กับแมนยูนะครับมันเหมือนกับการขาดการจัดการระเบียบ แล้วก็ไม่สามารถจัดการคู่ต่อสู้ได้เลยนะครับ ในแต่ละเกม ถามว่าเอกลักษณ์ของแมนยูคืออะไรนะฮะ นี่คือข้อแรกที่บลินเนี่ยตั้งคำถามมา แผนการที่ชัดเจนคืออะไรนะครับ นั่นคือสิ่งที่หายไปจากกุนซืออย่างโอเลกุนนาร์โซชาที่มีการคุมแมนยูอยู่นะครับ ไร้ซึ่งระเบียบแบบแผนที่ชัดเจนครับ ทีมของแมนยูเนี่ยหรือว่าทีมของเขาก็คือโอเล่เนี่ยไม่สามารถกดดันคู่ต่อสู้ได้อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเราได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องกดดันคู่แข่งเต็มที่เสมอไปตลอดทั้งเกมครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ค่อยเห็นมันบ่อยครั้งในแต่ละเกมที่เกิดขึ้นหรือว่าตลอด เก้าสิบ นาที ทุกอย่างในทีมแมนยูขึ้นอยู่กับความสามารถของนักเตะแบบล้วนๆนะครับ นี่คือสิ่งที่แดนนี่บลินครับ หรือว่ามุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ที่เขามีการวิเคราะห์เกี่ยวกับการเล่นเกมรุกของแมนยูนะครับ แล้วก็ไม่ใช่คนเดียวคนแรกด้วยนะครับ ที่มีการพูดถึงแบบนี้ฮะ หลายๆคนนะครับ นักวิเคราะห์ตำนานนักเตะหลายๆคนอย่างเงี้ยนะครับ ก็วิเคราะห์เป็นเสียงเดียวกันว่าโอเล่เนี่ยเหมือนกับเรื่องของการจัดแท็กติกยังไม่เนียบพอนะครับ แต่มันก็มีบางส่วนที่มีการชมเชยว่าโอเล่จัดการทีมได้ดีแล้ว แน่นอนครับว่ามุมมองคนเรามันมองการดูบอลไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติของโลกฟุตบอลนะครับนะ ก็มาฝากกันเรื่องแรกนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับ ก็เป็นเรื่องของนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาตินะครับ อย่างทีมชาติสกอตแลนด์นะครับ สกอตแลนด์เนี่ยนะครับ ก็มีเรื่องของผลงานนะครับ ผลงานนัดล่าสุดที่เอาชนะอิสราเอลไปได้นะครับ สามประตูต่อสองด้วยกัน โดยในเกมดังกล่าวเนี่ยนะฮะ สกอตต์แม็กโทมินีทำประตูได้ครับ ในช่วงทดเจ็บนะฮะ เก้าสิบบวกสาม นะครับนะก็จบเกมชนะไป สามสอง นะครับ นี่คือผลงานในทีมชาติของแม็กโทมินีนะครับ ส่วนนักเตะรายที่สองอย่างเจดอนซานโชนะครับซานโชมีการจัดไปสองแอสซิสต์ครับเพื่อเรียกความมั่นใจกับทีมชาติอังกฤษนะครับก็จบกันไป ด้วยผลสกอร์ศูนย์ประตูต่อห้านะครับอังกฤษชนะอันดอร่านะขาดลอยเลยนะครับคนทำประตูก็มีทางแทมมี่อับราฮัมนะครับเบนเชเวลนะครับซาก้า แล้วก็เจมส์บอร์ดพาวนะครับแล้วก็ ประตูสุดท้ายเนี่ยก็เป็นแจ็คเกลิสนะครับประมาณนี้นะ แล้วก็ นักเตะอีกหนึ่งคนนะครับเป็นดาวรุ่งอย่างแอนโทนีอิลองกานะครับลงเล่นให้กับทีมชาติชุดไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับแล้วก็เอาชนะได้ด้วยนะครับพาทีมชนะได้ด้วยแล้วก็ผลงานโดดเด่นแบบเรื่อยๆครับทำประตูอีกครั้ง ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับอิลองกาผลงานการทำประตูกับทีมชาติชุดเยาวชนก็ดีกับสโมสรชุดเยาวชนก็ดีนะครับอนาคตสดใสแน่นอนครับสำหรับอิลองกา ส่วนเรื่องของรอยคีนนะครับ รอยคีนแล้วก็ทางเจเมนเดโฟนะครับรอยคีนเนี่ยก็ได้ออกมาวิเคราะห์นะครับหรือว่าพูดถึงเจดอนซานโชเสียหน่อยเพราะว่าซานโชเนี่ยมีในเรื่องของการปรับตัวยังไม่ได้แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับตั้งแต่ต้นซีซั่น ซึ่งรอยคีนเนี่ยมองว่าแน่นอนครับว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ช้าสำหรับซานโชครับแต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำได้ดีเนี่ยก็คือเราได้เห็นผลงานกับทางดอร์ทมุนด์มาแล้วนะครับเขาคือคนละแบบกับทางตอนอยู่กับแมนยูเลยนะ แล้วก็แน่นอนครับว่าตอนอยู่ดอร์ทมุนด์มันอีกแบบหนึ่งอ่ะอยู่กับแมนยูมันอีกแบบหนึ่งนะครับนะอยู่กับแมนยูเนี่ยเป็นเพราะลีกด้วยลีกที่มันมีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นนะครับรวมทั้งการมาของโรนัลโดที่ย้ายเข้ามาเนี่ย มันก็ถือว่าเหมือนกับอยู่ภายใต้ร่มเงาของโรนัลโดเข้าไปใหญ่นะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องให้โอกาสของเจดอนซานโชให้เวลาเจดอนซานโชนะครับเพราะว่าซานโชเพิ่งย้ายมา ได้เพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับเราต้องให้โอกาสเรื่องของการปรับตัวซานโชไปนะครับ ส่วนเจเมนเดโฟเนี่ยนะครับก็ได้มีการพูดถึงซานโชเช่นเดียวกันนะครับเดโฟเนี่ยบอกว่าการพูดถึงซานโชมากมายเนี่ย คุณอย่าลืมนะเขาเนี่ย อายุเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นครับแล้วก็เขาเนี่ย มีความแตกต่างเรื่องของลีกการเล่นเขาไปอยู่ดอร์ทมุนด์มานะครับเขาโชว์ผลงานได้ดีแต่ว่าเนี่ยคือพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันมีความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับมีการคาดหวังมากมายเพราะว่าเขามาด้วยค่าตัวที่สูงมากๆนะครับ ร่วมกับหนึ่งในทีมที่มีความกดดันสูงอย่าง Manchester United นะครับดังนั้นเนี่ยต้องใช้เวลานะครับซึ่งคีนแล้วก็เดโฟมีความคิดเห็นเดียวกันนะครับว่าให้เวลาให้โอกาสกันหน่อยนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์กันนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยมีรายงานจากมิลเลอร์นะครับมีรายงานกันออกมาว่าแมนยูเนี่ยเตรียมปรับปรุงสัญญาฉบับใหม่ ของแฮร์รี่แม็กไกวร์เพิ่มขึ้นนะครับจากค่าเหนื่อยเดิมเนี่ยอยู่ที่แสนเก้าต่อสัปดาห์เนี่ยก็อาจจะอัพขึ้นไปเพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับไม่รู้แหละว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าน่าจะประมาณ สองแสน สามแสน ประมาณนั้นครับเป็นการอัพขึ้นไปอีกนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นการมัดใจด้วยส่วนหนึ่งนะครับให้แฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่กับทีมอีกยาวๆนะครับแล้วก็เป็นการตอบแทนผลงานด้วยถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงที่แฟนผีวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบก็ตามแต่ว่าภาพรวมเขาก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญจริงๆในเรื่องของการเล่นเกมรับนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นการมอบเรื่องของค่าตอบแทนกันไปนะครับนะ โอเคนี่คือเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่แมนยูเตรียมอัพค่าเหนื่อยให้นะครับให้ไปอยู่บนๆของสโมสรเรื่องของนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับก็เป็นเรื่องราวของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับก็มีรายงานออกมาจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับก็ได้มีการรายงานกันออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยยังไม่ล้มแผนการล่าตัวฮาแลนด์นะครับ ฮาแลนด์เนี่ยคือเป้าหมายตัวเต็งหนึ่งที่แมนยูต้องการนะครับทั้งโอเลกุนนาโซชาทั้งจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยนะครับก็อยากได้นักเตะรายนี้ดึงเข้ามาเสริมแนวรุกเพิ่มเติมกองหน้าเพิ่มเติมนะครับในช่วงตลาดรอบหน้าซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีความคิดเห็นเดียวกันนะครับว่านี่อาจจะเป็นนักเตะรายแรกในช่วงตลาดรอบหน้าโอเคมกราอาจจะยากซัมเมอร์ปีหน้าเนี่ย รายแรกน่าจะเป็นฮาแลนด์มากกว่านะครับ ซึ่งย้อนกลับไปนะครับในช่วงตลาด กลางซีซั่นนะครับตลาดกลางซีซั่นในช่วงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับแมนยูก็เคยมีการติดต่อทางฮาแลนด์ไปแล้วนะครับก่อนหน้านั้นก็เคยมีการติดต่อแล้วก็ณปัจจุบันอยู่กับทางดอร์ทมุนด์ก่อนหน้านั้นก็มีการติดต่อไปนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมีรายงานกันออกมานะเป็นข่าวว่าสิบว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยถึงขั้นที่มีการบินเจ็ตส่วนตัวเนี่ยไปที่ เยอรมันเลยฮะไปสโมสรดอร์ทมุนด์เพื่อเป็นการแบบว่าพูดคุยนะครับพูดคุยการเจรจาต่างๆ เกี่ยวกับการดึงฮาแลนด์เข้ามาเสริมแนวรุกให้ได้เพิ่มเติมกองหน้าให้ได้แต่ว่าสุดท้ายแน่นอนครับว่า เอ่อดอร์ทมุนด์ก็บอกปัดไปตอนนั้นฮาแลนด์ก็ยังไม่อยากย้ายด้วยนะครับเพราะว่าฮาแลนด์เพิ่งย้ายมาดอร์ทมุนด์ถูกไหมครับนะก็เลยทำให้ตอนนั้นแมนยูแป๊กอีกครั้งนะครับแต่ว่าแมนยูก็ยังไม่ล้มแผนการคว้าตัวนะครับเพราะว่าด้วยเรื่องของฮาแลนด์ที่มีการพัฒนาแบบต่อเนื่อง เป็นส่วนหนึ่งนะครับผลงานการถล่มประตูแบบถล่มทลายนะครับแล้วก็แมนยูชอบมาเป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้วโอเล่เคยร่วมงานกันมาความสัมพันธ์เนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วก็เลยแบบ แป๊กแล้ว สองถึงสาม รอบก็ยังอยากที่จะกลับมา คว้าตัวให้ได้ติดต่อให้ได้นะครับคือมีความพยายามตามตื้อแบบเรื่อยๆนะครับแมนยูไม่หมดแน่นอนไม่หมดความพยายามแน่นอนตามรายงานออกมานะครับแล้วก็เขาบอกว่า ในส่วนของนักเตะถึงแม้ว่าแมนยูจะมีแนวรุกที่น่ากลัวณปัจจุบันอยู่แล้วมีตัวเลือกแนวรุกที่ดีอยู่แล้วอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับหรือเมสันกรีนวูดเจดอนซานโชแรดฟอร์ดมาซิยาวนะครับคาวานี่อยู่ในทีมอยู่แล้วก็ตามแต่แมนยูก็ไม่สนนะครับมีแล้วแต่เขาก็อยากเพิ่มเข้าไปอีกสักหนึ่งรายซึ่งเป็นฮาแลนด์เนี่ยแหละที่น่าจะเหมาะสมนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวนะครับที่น่าสนใจของฮาแลนด์จริงๆเนี่ยแกรี่เนวิลเนี่ยก็มีการกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะแกรี่เนวิลก็เป็นตำนานของแมนยูเรานี่แหละบอกว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ ซึ่งมาร์ซิยาลก็มีโอกาสย้ายทีมนะครับมาต้าคาวานี่ที่อยู่ในพื้นที่แนวรุกก็มีโอกาสย้ายทีมเหมือนกันมาต้าก็อยู่แล้วนะครับเรื่องของสัญญาคาวานี่ก็เรื่องของสัญญาใกล้ที่จะหมดยังไงก็ต้องไปนะครับเพราะฉะนั้นสล็อตมันว่างอยู่แล้วแล้วก็การดึงฮาแลนด์มาเนี่ยมันก็ไม่ทับแน่นอนนะครับแถมทั้งดีไม่ดีอาจจะประสานงานกับโรนัลโดได้เลยนะครับนะนี่คือมุมมองที่น่าสนใจจากทั้งฝั่งของแกรี่เนวิลแล้วก็การเล่นข่าวจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับว่าแมนยูยังตามตื้อเกี่ยวกับการคว้าตัวฮาแลนด์แบบต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะแป๊กหลายรอบแล้วก็ตามนะครับ ส่วนเรื่องราวของลินการ์ดกันหน่อยนะครับมีอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจสซี่ลินการ์ดเป็นรายงานออกมาจากเทเลกราฟนะฮะสื่อใหญ่นะครับก็มีการรายงานกันออกมาว่านิวคาสเซิลยุคใหม่นะครับที่มีการเทคโอเวอร์แล้วเรียบร้อยนะครับ งบประมาณมากมายนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าพอมีการเทคโอเวอร์จัดสรรงบประมาณจัดสรรเรื่องของนู่นนี่นั่นเสร็จสิ้นเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ ตลาดรอบแรกก็คือตลาดช่วงมกราเนี่ยน่าจะมีการทุ่มซื้อทันทีนะครับซึ่งอะไหล่ชิ้นแรกนะครับหรือว่าตัวเลือกอันดับแรกๆเนี่ยคาดกันว่าน่าจะเป็นเจสซี่ลินการ์ดของแมนยูนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายเนี่ยน่าจะเป็นทางเจมส์ทาคอฟสกี้เซนเตอร์แบ็กของเบอร์ลี่นะครับที่พวกเขาให้ความสนใจ ซึ่งอย่างที่ผม เคยพูดไปแล้วนะครับว่าลินการ์ดนะก็เป็นที่สนใจของนิวคาสเซิลมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะลินการ์ดเลือกย้ายไปเวสต์แฮมมากกว่านะครับ นี่คืออ่ารายงานกันออกมาภาพรวมแบบคร่าวๆนะครับที่มีการสรุปมาจากเทเลกราฟนะครับเรื่องของลินการ์ดเราน่าจะไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะแยะมากมายอยู่แล้วนะครับว่าทำไม นักเตะรายนี้ถึงมีข่าวการย้ายทีมเพราะว่าเรื่องของโอกาสด้วยส่วนหนึ่งแหละเป็นปัญหาหลักๆเลยที่แมนยูไม่สามารถมอบให้ได้นะครับแล้วก็สองก็คือเรื่องของสัญญาที่ใกล้ที่จะหมดมันก็มีโอกาสย้ายทีมอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับถ้าเกิดไม่ต่อสัญญานะเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมีโอกาสเสร็จทางนิวคาสเซิลที่ณปัจจุบันมีเงินพร้อมนะครับเรื่องของการการันตีก็พร้อมที่จะมอบโอกาสให้นะครับเพราะฉะนั้นสบายๆเรื่องของสิ่งต่างๆที่ลินการ์ดต้องการมันตอบโจทย์แน่นอนนะครับนะ ส่วนนักเตะจะเลือกย้ายไปหรือเปล่าก็รอดูกันแล้วกันนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ